โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับพี่ ONAMO แล้วก็
ธันวาครับ
ออโต้ครับ
ออนไลน์ครับ
โอเคเราก็อยู่กับสี่สหายเราเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาปลอมตัว เป็นบอทสาม win ในโหมด สี่ วี สี่ ต่อให้ก่อนสาม win ด้วยชุดมาลาดะตัวนี้เลยคือชุดนี้ถือว่า โหด ฝั่งคนดีหรือฝั่งคนร้าย
คนร้ายคนร้ายร้าย
ไลฟ์
ร้าย
ร้ายหรือดีคุณดูคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ยังไงก็ร้าย
มาแต่ถ้าใครพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพร้อมยัง
พร้อมครับ
go โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยบอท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 ถือปืนนะครับเราจะแกล้งเป็นบอทนะไปก่อนเลยเรียงกันไปอ่า เอาละครับเราจะแกล้งเป็นบอทต่อให้ก่อนสามอย่าเดินแยกกันอย่าเดินแยกกัน เฮ้ยตอนนี้เขามาแล้ว เฮ้ยดาวหนึ่ง
ชุบได้ชุบได้ออโต้ชุบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โด
ออนโปโปโปแบบนี้โป
น
โปปะวะพี่
คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเราการการที่เขาเห็นแบบเราเป็นบอท
เขาคิดว่า
ชนะชัวร์เขาจะบอกว่าชนะชัวร์
เขาก็คิดว่า ดาวฟรีแล้วดาวนึงเขาอาจจะคิดแบบนี้
เขาคิดว่าจะชนะชัวร์หรือเปล่า
หวานเจี๊ยบเลยคนนั้น
เขาบอกว่าดาวฟรีแน่หรือเปล่า
บอกว่ายังไงก็ชนะ
win ที่สองครับโอ้โหเขาบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยดาวฟรี ดาวฟรีหวานเจี๊ยบ
ให้ชุบได้ครับ ได้ก็
อุ้ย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 
อุ้ย
เกิน
เฮ้ย
พี่โอเราโดน
เฮ้ยไอ้แอคเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนวดแอค เฮ้ยสองศูนย์ระหว่างมันได้ snipe แล้ววันเอาไงดีวะทัน
อะไรวะ
มีใครเอา buff มาไหม อ่ามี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 ที่เรา
มีอยู่มีอยู่เอามา
buff ไปอยู่ปะ ชุดนี้แม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะคนดู ไป เฮ้ยใครเบอร์สามมาเดินเร็วไปอ่ะ เราจะแก้เป็นบอทนะครับอุ้ยเขามาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาย่อว่ะ
ดาวเฉย
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเขาย่อ
เขาดาวเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย เหลือใครวะ
เหลือผม
ใครได้คิววะ
ผมได้เฉย
เฮ้ย
อ่ะ ไม่โดนบทยิงตาย
เฮ้ย ตอนนี้เราจะต้องเอาจริงแล้วเราต่อถึงสามวินแล้ว
มา ในเวลา
ไหวไหม
ไหว
ไหว
มาผมซื้อ snipe แล้วผมจะซื้อเป็น sniper แล้วก็สองกระบอก
เฉยเลยคนรั่ว
รถบัตรยิงตุยเหรอ
เคเบ้
เคเคเคอย่าไปมั่วนะอย่าไปมั่วนะ เราต้องเล่นสามัคคีนะโอเคไหม
ผมมีมีที่ปลาอยู่
อุ้ยตอนนี้
ให้กดอ่ะก็กดทำไม
ขวาหนึ่ง ร้อยหกสิบ
ให้กด กด skill อ่ะ อะไรกดอะไร
ตัวนี้ตัวอุ้ยโดน snipe พี่โดน snipe โดน snipe ว่ะโดน snipe ว่ะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อนเอาขวาก่อน เอาขวาให้ลงเอาขวาให้ลงรอ snipe นะ snipe มี
อะไรระวังขวามี
โอเคโอเคโอเคระวังด้วยระวังด้วย snipe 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 อยู่ไหน
ร่วง
ตัวไอ้
ชุบได้ชุบได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ในบ้านในบ้าน
อยู่กล่องนะอะไรอะไรอยู่กล่องนะ
โอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง สามสามแล้วสามแล้วไปไปอีกตัวหนึ่งมันเข้าไปตัวหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่ง
โอ้ย
มันมี snipe อยู่ด้านหลังครับท่านผู้ชมผมต้องเช็คหลังให้เพื่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยว snipe อยู่ซ้ายพี่น้อง
ผมเจ็บอ่ะแป๊บนึงพันยาก่อน
ได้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 
snipe อยู่บ้านไม้ snipe อยู่บ้านไม้
ระวังระวังมีในบ้าน
บ้านไม้นี่บ้านไม้นี่บ้านไม้นี่
ไอ้ขอนไม้อ่ะ
มาไปอยู่แล้ว
ไอ้บ้านเอาพี่บ้านเอาบ้านเอา
โดน โดนเฮ้า โดนเฮ้า เอามันเอามัน
เวลาเข้าเลย
เข้าไม่ได้
เฮ้ย เกียร์โดนนะโดนนะโดนนะ
อุ้ยมาดิมาดิ
มาเด มาดาละ
มามา
เอาให้
มาดาเละ
สวยสวยสวยอย่าพลาดนะเว้ยอย่าพลาดนะเว้ยใจเย็นเย็นเย็นน้องชายเกมนี้ผมจะให้น้องๆไปเล่นหลังคอนเทนเนอร์ขวานะครับวีซ้ายมาสอง
ผมมีแต่ปืนชาร์จด้วย
ให้ผมยิงเลยไหม
อุ้ยบนจะดาวบนเจ็บมาก
มาช่วยเหยียบมามาค่อยมาช่วยเหยียบหน่อย
เอาขวาเลยเอาขวาเลยขวาแค่สองตัวขวาแค่สองตัว
ดาวดาวดาวหนึ่ง
ดาวดาว
สวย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 
อะไรแล้วหน่อยไร
อยู่ไหนหลัง
เอาอีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเอาหน่อยตัวเดียว
ดาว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 
อะไรช่วยได้อะไรอะไรตั้งมาช่วยก่อนตั้งมาช่วยก่อน
สวยสวย
ไม่มีติดแล้ว
โดนโดนตัวบนโดนเล่นเล่นตัวบนหน่อยเล่นตัวบนหน่อย
เอาตัวดิ
ได้ไหมโตได้ไหม
ดาวดาว
ยิงเลยยิงเลย
เอาตัวโดด ตัวยิง
ออกไปเล่นข้างนอกออกไปเล่นข้างนอกสวยเหลือบนตัวเดียวออกไปชุบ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 
ตัวชุบได้ตัวตัวชุบได้ ตัวชุบได้
โตระวังหลัง
ดาว มาดาละเอาให้
มาดาล่า
สวย สวยสวยมาว่ะ
นี่ไงพี่
เอาฟังนะตานี้น้องๆต้องเล่นหน้าบ้านไว้ห้ามเข้าหน้าบ้านเด้อ
โอเคพี่
เล่นตรง mark ไว้เดี๋ยวพี่ครบ snipe ให้โอเคไหม
อะไรตามมา
ถ้าเราอย่าออกอย่าออกไปข้างหน้าเดี๋ยวโดน snipe เขา เฮ้ยตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนเลยตามเพื่อนเลย อย่าเข้านะอย่าเข้าอย่าเข้าเล่นหน้าบ้านไว้เล่นหน้าบ้านไว้เล่นหน้าบ้านไว้
โอ้ตรงนี้สี่ตัวเลยพี่โอ
โอเคโอเคอย่าเข้าอย่าเข้ารอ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  รอมันโดดปาดมันจะโดดปาดแล้วเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บหมดเนี่ยเจ็บหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคสามตัว
พันยาหมดพันยาหมด
เออใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอเขาโดดปาดรอเขาโดดปาดรอเขาโดดปาดใจเย็นเขาโดดแล้วบอกพี่ เขาจะโดดมาอยู่เขาจะโดดมาอยู่เขาจะโดดลงแล้ว
อะไรระวังนะ
ไปเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้อย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเล่นหน้าบ้านไว้ฟังตามแผน หลังคาตัวหนึ่ง หลังคาดาวเล่นเลยเล่นเลย
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ขึ้นขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่นเลยขึ้นไปเล่นเลยบนบ้านเลยบนบ้านเลยขึ้นไปเล่นเลยมันขึ้นไปชุบแล้วห้องซ้ายตัวหนึ่งห้องซ้ายตัวเดียวห้องซ้ายตัวเดียว เอาเลย เอาเลยสวย
ได้ได้ ผมเจ็บแป๊บนึงผมพันยาก่อน
ไปไปช่วยก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเราใจเย็นซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน
โอ้ยผมโดนหลังอ่ะอยู่ต้นไม้ยิงผม
ไว้ชุบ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 ใจเย็น ใจเย็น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 ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
เจ็บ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 
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ ใช่ไหมพี่โอ
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
มันคือบ้านแล้วพี่โอ
นี่มันมันอยู่หลังไอ้บอ
เฮ้ย
ดาว
อะไรบ้าง
ตรงไหนตรงไหนอัน
เดี๋ยวผมพี่ดาว
สวย
ไหน
เออมาดิ มาดาละเอาให้อีกแล้วสวยงาม
สวยชิวเลยดิ
อะไรนะ
สวยชิว
สวยสวยสวย สวยงามน้อง โยเล่นเล่นฝั่งซ้ายไว้เล่นฝั่งซ้ายตรงรถคอนเทนเนอร์ไว้
โอ้ยอย่ายืนบังโต้
เหมือนเขากลัวแล้วเขากลัวแล้ววินเนี่ยเขาไม่กล้าดันแล้วเดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อนอุ้ยนี่อยู่ตรงตรงตรงนี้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 เขาอยู่ตรงนี้ sniper
ตรงนี้มีนะ
ผมว่าอยู่ครบอ่ะ
ระวังระวังระวังนะระวังนะระวังนะ เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ครับคุณดูตอนนี้ผมกำลังเนียนเล่นซ้ายให้เพื่อนนะ
แต่มันอยู่นั่นสามตัวพี่
ไล่ไล่มาไล่เข้ามาก่อนเข้ามาตรงตรงนี้
โอ้ย
ช่วยได้ช่วยได้โต้โต้โต้
ดาวดาวดาวเลยชุบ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 ดาวดาวมันดาวมันดาว มันตรงนั้นสองตัว อุ้ย
ไปช่วยพี่โอไปช่วยพี่โอดิ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่รีบมันอยู่ด้านหลังสี่ตัวอยู่ด้านหลังสี่ตัวเลย มันอยู่ด้านหลังสี่ตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเค
เฮ้ยใช้ผิดว่ะ
ครบ
ผมกา
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิด
โดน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  ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันอยู่ขวาตัวนึงใจเย็นใจเย็น ตามแผนเข้าไว้ตามแผนเข้าไว้อย่าใจร้อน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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าใจร้อนน้องชายทันมาใจเย็น
โอ้ โอ้โห
ระวังอยู่ด้านใต้เห็นเหมือนตัว
ให้หันหลังมาพี่ตัวเดียวหัน
ไปพี่ปั๊มยาอยู่
เฮ้ยพี่ผมกำลังมา
โดนไม่หนึ่ง เอาเลยเอาเลยเลยเลยใครว่าอยู่กับพี่เอาเลยมันลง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  มันลงข้างล่างเจ็บมากร้อยสิบร้อยสิบพันร้อยสิบ
ดาวดาวดาว
ได้ได้ได้
สวยสวยทันสวย
ดาวดาว
ได้ได้ได้
ตรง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 ไอ้โต้ตรงไอ้โต้ตรงไอ้โต้สามตัวเลยตรงไอ้โต้สามตัวเลยโดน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 ดาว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 เดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปไปไปเข้าไปเข้าเข้าเข้าหมดดิ
ว้าย
ไปที่
มาดาราสี่สหายเอาให้
โว้ย
โอ้โหพลิกว่ะพลิกว่ะ พลิกว่ะ สวยสวยโหใครได้ เอ็ม วี พี วะ
ไม่รู้ว่า
สี่สิบสี่ดาวอ่ะ เอาท่านผู้ชมเกมที่สองเนี่ย มาเกมที่สองจะไหวหรือเปล่าเกมนี้ โหตอนนี้เหมือนจะเจอแคน ที เอ็ม ครับ เรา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 เข้าอุโมงค์เราเข้าอุโมงค์เราเข้าอุโมงค์ อุโมงค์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  แกมันบัดไว้แกมันบัดไว้เฮ้ยดาวเฉย
ดาวสิ
บัดยิงหัวได้ด้วยเหรอเฮ้ยดาว ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ โดน
โดน
เฮ้ยเขาย่อว่ะ เขาย่อให้เราเหมือนเขารู้จักเราหรือเปล่า
เราเราต้องปล่อยให้บอทเล่นไหมพี่
ใช่เออเราต้องปล่อยให้บอทเล่นมัน
ต้องปล่อยเลย
เออโอเคโอเคพวกเองปล่อยเลยนะเดี๋ยวพี่จะเดินดูไทม์เลก่อนไปพวกเองปล่อยมือเลย
กูบอกเล่นกันโคตรกระตุกกับบอลเล่นอ่ะ
อืมกระตุกจริง
บอทวิ่งไปแล้วบอทวิ่งไปแล้ว
บอดวิ่งทะลุบ้านอะไรวะเนี่ย
นี่เขาย่อ
เกือบตาย
โอ้โห โดน
เขาโหดจังวะ
แต่ว่ารอบนี้จะซื้อปืนให้
เฮ้ยเขาย่อว่ะเขาย่อว่ะเขาย่อว่ะเขารู้จักเราแน่หรือเปล่า เอาแล้วผู้ชมเกมนี้วินที่สามแล้วมา ใครไปซ้ายมือ เอาเลยนะเอาเลยเอาเลย อุ้ยเหมือนซ้ายจะโดนก่อนเพื่อน
ไอ้ดาวหนึ่งเลย
อุ้ย
ยิงหัว
อุ้ยบอทดาวสองบอทยิงดาวสอง
เฮ้ย
เขาได้อันนั้นว่ะเขาได้กล้อง
อ่ะ
เฮ้ย ช่วยหน่อยพี่ เอ้า
แพ้บอดไม่เอานะ
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่พี่โอ โอ้พี่โอ เอ้า ว้าย
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเนียนเนียนถือว่าเนียนอยู่นะ
ใช่ใช่
โอเคท่านผู้ชม
มาได้เวลาเราจริงแล้ว
โอเคครับเกมนี้วินนี้เราจะเอาจริงแล้วนะ
พี่พี่
โอเคใครเอา buff มาซื้อ buff วิ่งเร็วด้วยนะดูผมเห็นซ้ายไกลมี
จะดาวหนึ่งพี่
ซ้ายไกลหนึ่งตัว
ไอ้นั่งโดนว่ะ
เข้าเข้าเจ็บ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 
ซ้ายไกลอยู่นี่ผมเห็นละ
อยู่สอง
ตัวหนึ่ง
อยู่ที่นี่พี่
ตัวสอง
สามสาม
เล่นเลยเพื่อน
เอ เอส เอ็มอาร์
หมดตีมาลาดาเอาให้
พี่ที่สกิล
มาดาระอ่าโอเคชื่อเขาผิด
พี่โอเอาส
บันไดไว้นะห้ามขึ้นไปนะ ตามแผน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 
เอ้ยตรงผมมีนะอู้สามหรือสี่เลย แล้วเขาย่อป่ะพี่
โดนหนึ่งดาวอุ้ยโดนว่ะ
แล้ว
ดาวอุ้ยโดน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  โดนโดน
เอาไม่ได้นี้
ต้องย่อให้เขาด้วย
เหมือนเขาจะย่อหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ย่อเขาย่อ
เขาไม่มีของ ผมเห็นเขาไม่มีของ
เขารู้จักเขาเหรอ
เขาไม่มีของ
โอเคเราย่อย่อไหม
ย่อ
เราย่อแล้วเราเกรียนเลย
เกียร์เกียร์
โอเคไหม โอเคโอเคอย่าอย่าเสียเหลี่ยมนะ โอเคไหม
อย่าเรียก
ย่อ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 หน่อยย่อหน่อย หรือว่าเรารอย่อวินสาม
ย่อ เอาไปนี้เลยปะ
เอาวินนี้แหละวินนี้แหละย่อย่อย่อแล้วเกรียนเขา
มันดูย่อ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 
เฮ้ยเขาย่อว่ะเขาย่อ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 ว่ะ สวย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 เฮ้ยเขาย่อว่ะ เขาย่อเขาย่อสี่คนเลย
เขารู้จัก
เออถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยมามาถ่ายรูปหน่อย
มาลูก
ไอ้ทันมานี่มายืนตรงนี้ทัน
ผมเห็นเขาไม่มีของทุกคนเลยวะเฮ้ยมัน
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ทานยืนหน่อยทานยืนหน่อย
เดี๋ยวแล้ว
ยืนหน่อยยืนหน่อย
อันเขาน่าจะรู้จัก
ยืนเรียงหน่อยยืนเรียงหน่อยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อยู่นิ่งอยู่เลย
น่าจะเป็น เอฟ ซี เรา
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ทานหันหน้ามาฝั่งนี้ดิ
เห็นแล้ว
หันหน้ามาฝั่งนี้
โอ้
เราจะต่อยหัวเขา
ขอโทษขอโทษ
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้
ได้ยังพี่
โอเคโอเคโอเค ยืนนี่จะถ่ายรูป แป๊บนึงนะ
ไม่ทันใจกับเพื่อน
เอาเฮ้ย เอาเขาไปไหนอ่ะ
เขาออกวงให้เหรอ
อ้าว
เขาออกวงเหรอ
โอ
อ้าวใช่ใช่
้
อ้าว
อ้าวเขาออกวง
อ้าว
เอาเอ้ยแกยังไม่ถ่ายรูปเลยยังไม่ถ่ายรูปเลย อ้าวเอ้ย
เริ่มเลยมา
คุณเขาเอาเลย ย่อปะเนี่ย เฮ้ยเขาเขาเขาไม่ย่อว่ะ
ไม่ย่อไม่ย่อ
ไปช่วยช่วยได้ช่วย
เฮ้ยชุบเร็วเร็วชุบเร็วชุบเร็ว
มาช่วยอีกตัว
มันเล่นลิ้นแล้วมันเล่นลิ้นแล้ว ปาระเบิดมาปาระเบิดมา ใครเบอร์สองหน่อยมาเบอร์สอง
อะไรอะไรถอยมา
ดาวหลังดาวหลังดาวโอ้โหเขาเหลี่ยมว่ะเขาเหลี่ยมว่ะ
อะไรเลยเลย
โอ้ยโดนโดน
เฮ้ยเร็วอุ้ยพี่โอดาวพี่โอดาวดึงก่อนไอ้หมออ้อมไอ้หมออ้อม
ชุบได้อยู่
อ้าวระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ไอ้ระเบิดอยู่บนหัว
อุ้ยอุ้ย เออยืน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 ชิดไปยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆพี่ออกไปยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ ใครออกไปแล้ววะชิบหายแล้ว
ผมยังไม่ออกยังไม่ออกผมอยู่
เอ้าเอาไม่ออกใจนะนี่ไม่ใช่
ดาวดาว
ถอยมาหน่อยมาหน่อยเอามาหน่อยเอามา
เอาชุบหน่อย
มันโดน
เอามาหน่อยเอามาฟังดิออกไปทำไม เข้าไปในบ้าน
ไม่มีวอลแล้ว
โอ้ยทีมไม่ฟังโอเลย
พี่โอซ้อมก่อนนะ
อุ้ยโดนเหลี่ยมอ่ะเขาโดนโดนเหลี่ยม ทีมไม่ฟังโอเลยว่ะ
อุ้ย เจ็บ
ตายวงแน่ตอนเนี้ย
ตามมาเลย
วงไปฝั่งนู้นมาทัน
อ่ะ ระวังโดนดักนะ
วางไว้
มาดิ
เหลี่ยม รายงานตัวด้วย โอ้เหลี่ยมเกิน
โอ้อะไรวะ
เกือบแล้ว
กำลังจะถ่ายรูปดีนะ
มาดาระเกือบโดนเหลี่ยม
เออชอบ
โอ้โห
เมื่อกี้ใจหายอัน
สวยครับ
ใจใจคว่ำเลย
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
หายแฝบ
โอ้โห โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยากให้เราเล่นชุดไหนอีกเนี่ย
ใช่
คอมเมนต์มา
อือฮึ
เดี๋ยวเราจัด
จะเต็ม
จัดเต็ม
จัดทุกชุดอะ
วันนี้รู้อะไร
รู้เยื่อง
รู้เรื่อง
วันอะไรวันอะไร
วันเจี๊ย
หวาดเจี๊ย
บ
บ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย